ผมมีเทคนิคครับในเรื่องของการทำให้ทุเรียนหนามดำแตกกิ่งกระโดงได้ไวขึ้น ท่านไหนนะครับที่สนใจในเรื่องของการปลูกทุเรียนหนามดำกว่ากิ่งเขาจะหมุนรอบทิศให้เป็นกิ่งกระโดงได้เนี่ยต้องใช้เวลาช่วงระยะปีแรกเนี่ยนะครับต้องขยันดูนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูคลิปครับ
คือในส่วนของหนามดำเนี่ยกิ่งค่อนข้างจะเลื้อยต้องมีการตัดเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตในกิ่งในเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราปล่อยก่อนยังไม่มีเวลาถ้าอยากจะได้กิ่งกระโดงแบบนี้นะครับสำหรับหนามดำนะครับเราก็ต้องมีกระบวนการตัดแต่งหน่อยช่วยเขานะครับนี่ฮะซึ่งหนามดำนี่อย่างที่บอกแหละว่ากิ่งเขาจะเลื้อยเก่งมากเลยเนี่ยนะครับยาวมาเยอะเลยเนี่ยเพราะนั้นคือเราต้องตอนยอดนะครับ นะส่วนถ้าใครอยากได้ให้มันเป็นกิ่งกระโดง สามารถตัดได้แล้วก็ให้มันแตกกิ่งขึ้นมาก็เป็นกิ่งกระโดงสวยเลย เลือกไว้เลย คนที่อยากจะปลูกหนามดำเนี่ยฮะนี่แหละครับคือลักษณะเด่นของเขาคือจะเรียกว่าลักษณะเด่นก็ไม่ได้ นี่คือกิ่งที่มันมีปัญหาในเรื่องของการเลื้อยเพราะนั้นคือเราต้องตอนกิ่ง เพื่อไม่ให้มันเลื้อยยาวเกินไป ณ ปัจจุบันนี้ก็จะมีแต่กิ่งข้างแหละที่เขาขายกันอยู่เนี่ยคือถ้าเราไม่อยากจะเลี้ยงกิ่งข้าง เราก็สามารถที่จะตัดได้ พอแตกแขนงขึ้นมาปุ๊บนี่เราเลี้ยงกิ่งข้างให้เป็นกิ่งกระโดงแบบนี้ได้เหมือนกันครับเนี่ยนะครับมันจะหมุนรอบทิศได้ไวกว่านี่เห็นไหมครับนี่คือตัวนี้จะเป็นกิ่งข้างนะครับ แต่ว่าพอได้แขนงมาปุ๊บเราตัดแขนงมาเนี่ยครับเนี่ยมันจะออกมาเป็นกิ่งกระโดงแบบนี้ก็จะได้ทรงที่สวย
นี่แหละครับคือวิธีการที่จะทำให้ทุเรียนหนามดำแตกกิ่งกระโดงได้ง่ายนะครับ ถ้าท่านไหนปลูกทุเรียนหนามดำแล้วมีปัญหาก็โทรมาปรึกษาเรานะครับ สวัสดีครับ